รัตนะใช่ไหมคะเก่งมากนะลูกนะที่จำเอาไว้แล้วก็เอามาโต้ตอบส่วนใหญ่ยายจะพยายามพูดก่อนเพราะลูกยังเล็กและยายก็เลยต้องพูดก่อนเพื่อว่าเดี๋ยวยายตั้งคำถามสิ่งนั้นจะเป็นคำตอบที่ลูกจะตอบเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะไหนใครเข้าใจยกมือ สาธุเนี่ยนะลูกนะ ลูกเป็นคนฉลาดและเป็นคนที่ active แล้วที่สำคัญลูกจะเป็นคนที่รุ่งเรืองในอนาคตพอยายถามอะไรลูกก็ตื่นเต้นในการที่จะโต้ตอบมันมันไม่ใช่ของง่ายในเด็กทั่วไปคือใช่ไม่ใช่โรงเรียนยายแต่ถ้าโรงเรียนยายเนี่ยมันเป็นเรื่อง active ของเขาอยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะเขาฉลาดแต่เด็กทั่วๆไปเนี่ยยากมากลูกจึงเป็นเด็กที่ยายคิดว่ามี ไอ คิว ที่สูงมากนะคะเมื่อวานคุณหมอเห็น ไม่ใช่คุณหมอแม่หมอนะคุณหมออีกท่านหนึ่งที่ศูนย์เรามีหมอค่อนข้างมากพอสมควรคุณหมอก็บอกว่าโอ้เด็กกลุ่มนี้ ไอ คิว สูงมากนะ เขาท่านดูจากลักษณะของพวกเรา ตั้งใจนะลูกเราจะไม่เป็นคนโง่แต่เราจะเป็นคน ฉลาดเราจะเอาตัวรอด แล้วอะไรล่ะจะทำให้เรารอดศีลนะลูกนะศีลเป็นสิ่งที่หอมตามลมหรือทวนลม อ่ะ ศีลเป็นสิ่งที่หอมตามลมหรือทวนลม ทวนลม ตามลมก็ได้ทวนลมก็ได้แต่ที่สำคัญคือศีลจำได้ไหมท้าวสักกะลงมาหาพญากระต่ายเพราะ ต้องการจะทดสอบเกี่ยวกับกุศลศีล ศีลจึงเป็นกลิ่นที่หอม ไปรอบทิศ สิบทิศเลยนะลูกศีลเป็นสิ่งที่หอมไปทั้งสิบทิศ นี้คือบุญของลูกที่ได้สมาทานศีลแปดแม้คุณครูได้สมาทานศีลห้าหรือศีลแปดพร้อมกับลูกท่านก็จะมีบุญยิ่งกว่าลูกๆเพราะท่านเข้าใจท่านมีปัญญา มากกว่าเรานั่นเองนะคะเห็นคุณค่าของกุศลศีลนะคะลูกเพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำเพราะเราไม่ใช่คน ไม่ใช่คนอะไรเมื่อเช้ายายบอก ไม่ใช่คนอะไรอนาถา จำไว้นะลูกเรามีพระรัตนตรัยเราจะเป็นคนไม่ใช่คนอนาถาโดยเด็ดขาดและเป็น เขาเรียกว่าอะไร อุบาสิกาแก้วอุบาสิการัตนะ เขียนเป็นไหมเนี่ยอุบาสิกาแก้วหรืออุบาสิการัตนะ ลูกจะเป็นคนที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ต่อไป ลูกอาจจะไม่รู้จักตัวเองนะคะแต่ยายมองแล้วไม่ใช่คนที่ธรรมดาเลยค่ะนะคะ ครูบาอาจารย์ที่มาดูแลลูกเป็นคนที่เกื้อกูลกับลูกมากบุญนั้นจะยิ่งใหญ่โดยอาศัยบุญของลูกทุกคนด้วยนะคะตื่นแล้วยังเอ่ย ต่อค่ะ
ว่าแต่พระคุณ
เขายิง เขายิง ยิงนกใช่ไหม ตายไหม แต่เขาบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจฆ่าใช่ไหม แต่มันตาย ลูกรู้ไหมว่าในเรื่องของการฆ่าจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างตัวสำคัญที่สุดคือเจตนาหรือที่เรียกภาษาไทยว่าตั้งใจ คิดอยากจะฆ่า นะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะฆ่ามันประกอบด้วยรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต เนี่ยรู้ว่าน้องกามีชีวิตใช่ไหมคะ คิดจะฆ่า พยายามฆ่าเอาอุปกรณ์มายิงเปรี้ยงเลยนะคะพยายามฆ่า แล้วทำให้สัตว์นั้นตาย ด้วยเจตนานั้นแต่เมื่อกี้เขาเว้นไว้หนึ่งข้อเขาบอกว่าอะไร ไม่อะไร อ่าแสดงว่ามันครบองค์ห้าไหม ครบไหม ไม่ครบอันนี้จึงถือว่าบาปไม่ครบองค์ แต่ อาจจะมีผลในขณะมีชีวิตอย่างนี้แต่ไม่ถึงกับลงนรกเข้าใจหรือเปล่าคะ ต้ององค์ห้าองค์ห้ามีอะไรเดี๋ยวยายทวนให้ฟังนะ สัตว์นั้นมีชีวิตสองรู้ว่ามันมีชีวิต สัตว์นั้นมีชีวิตสองรู้ว่ามันมี สาม